ว้าว ไข่อีกัวน่าค่ะ เป็นไข่อีกัวน่าท้องแรกของอีกัวน่าที่พี่ปลื้มๆเลี้ยงไว้นะคะ ในไข่มีเสียงด้วยเหรอคะพี่ปลื้มๆเห็นฟังแบบนั้นนะคะ เก็บไข่ได้เต็มถ้วยเลยนะคะ ถือว่าเยอะมากๆเลยค่ะสำหรับท้องแรกของอีกัวน่าค่ะ เมื่อเก็บไข่อีกัวน่าได้หมดแล้ว พี่ปลื้มๆก็เอาไข่อีกัวน่าค่ะ มาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยค่ะ ล้างเสร็จแล้วก็เอาไข่อีกัวน่าไปต้มค่ะ เตรียมกินได้เลยค่ะ ได้ไข่อีกัวน่าหนึ่งจานค่ะ